ดีครับทุกคน เดี๋ยวอาหลาจะพาไปหาคลื่นโทรศัพท์ครับ อยู่ดอยไม่มีคลื่นโทรศัพท์อยู่สวน ต้องขึ้นไปข้างบนหน่อยนึง ถึงจะมีคลื่นโทรศัพท์ พาเลาะชมสวนมะเขือส้มกัน มะเขือส้มหรือมะเขือเทศใช่ไหมล่ะ
หรือว่ามะเขือเล่นก็ได้
มะเขือหยัง
มะเขือเล่น
มะเขือเล่น
อืม
ภาษาภาษาอีสานว่าจังไดนี่นี่นี่ล่ะลูกมันอยู่นี่ ภาษาอีสานว่าจังได
มะเขือเล่น
มะเขือเล่น ไปไปไปขึ้นไป นี่ครับกำลังออกลูกออกผลกำลังดี แต่ตัวนี้เป็นโรคใช่ไหมล่ะเหยียบใส่แล้วเอาขึ้นไป
นี่
อันนี้ออกดอกอยู่
นี่
พอดีใช่แล้ว
นี่
ใช่แล้ว
ไป
นี่เริ่มเป็นโรคเป็นเชื้อวันใบไม่สวยแล้ว อุปสรรคเยอะแยะทำการเกษตร นี่ลูกกำลังดีกำลังโต นี่ดอกกำลังบาน มีไหมล่ะข้างบน มีคลื่นบ่ฮัลโหลแล้วเหรอ เป็นแถวยาวไปนู่นเลยอันนี้ก็ยาวไปนู่นเลยฮะนี่ละถึงแล้วใช่ไหม ถึงชั้นเทิงแล้วใช่ไหมโอเคถึงแล้ว